เพื่อนๆ เจอเห็ดไมตาเกะ ไปทำงานกันค่ะ เพื่อนๆ วันนี้เจ็ดองศาข้างนอก หมอกเยอะมาก เออ ดู บ่อยากพากมองไม่เห็นถนนเลยทุกคน ให้ดูข้างหน้า ดูบรรยากาศทุกคน เอ้ย หนาวหนาว เย็นพอถึงขนาดว่าหนาวตอนนี้เจ็ดองศาแต่มันมืดมากทุกคน ขับขี่ด้วยความปลอดภัยทุกคน ทุกคน บรรยากาศดูเอาถั่ว บางคนคิดว่ามาเฮ็ดงานเมืองนอกสิสำบาย หน้าหนาวมามันลำบาก มันต้องต่อสู้กับอากาศ กับสภาพแวดล้อม กว่าสิได้เงินเขาบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ทำงานทุกวันนะ อยู่เมืองนอก ไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะ ทุกคน ดูบรรยากาศข้างนอก มองไม่เห็นถนนเลย ตอนเดยาน ต้องระวังขนาดเปิดไฟหน้าไฟท้ายทุกคน เบิ้งสุดยอดป่ะ ตอนนี้สิบโมงค่ะทุกคน หมอกเยอะมาก ร้อนกับหนาวมาเจอกันกลายเป็นหมอกพี่น้อง สุดยอดเลย เพื่อนๆ เจอเห็ดไมตาเกะ ครั้งแรกที่เจอตรงเง่านี้นะเพื่อนๆ ดูดิ เง่าใหญ่มากนะเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมสะอ่อนพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งว่าเขาสิใหญ่ส่ำใดเนาะ เขาสามารถโตได้อีกเท่าตะกร้าล่ะ เก็บเห็ดเลยเด้อทุกคน งามครับ โชคดีที่เจอ เห็ดเริ่มออกแล้ว